ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธร รูปเหมือนปั๊มนะหลวงพ่อโสธร ปี08นะครับเนื้อทองแดง โสธรปี08เนื้อทองแดงพระเปลือยเนี่ย นะ เคยขายกันอยู่ 3,500 นะนี่ว่าพร้อมกรอบเงินเนี่ยเอา 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาท พระสวยนะครับพระสวย ลงกล้องอาจจะสะท้อนแสงหน่อยหนึ่ง 2,400 บาท นางกวักหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว 2495 นะครับ พระมีมวลสารของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว เอา800นะครับ800 บาท น่าใช้นะเก่า หลวงปู่ทวดนวลนะครับ ปี05หลวงปู่ทิมปลุกเสกหน้าตาติดชัด800 บาท พร้อมกรอบพุกนะครับ800ดาวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับดาว หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูง900 บาทล้อมพลอยนะนอนกล้อง900 บาท ปี30รูปหล่อเนื้อเงินนะรูปหล่อจิรดาหลังสอกอเนื้อเงินนะครับ หลังสอกอเนื้อเงิน เนื้อเงินเนี่ยเอา600นะ600 บาท ออกจากวัดทำบุญสตาร์ทที่ 1,500 แน่นอนนะครับ เอา600เหรียญหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีเขตนะครับ หลวงพ่อผาง ปี21 400 บาทนะครับ400 บาท หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับปี15หลวงปู่โต๊ะปู่เสก800 บาท ปู่โต๊ะเสก800พระรอดมหาวันปี16หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก ด้านหลังก็เขียนพระรอดมหาวัน หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก500 บาท เสือปี49หลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินนะครับยังมีประสบการณ์นะ400 บาท เสือ49คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับเอา600คำข้าวรุ่น2นะ600 บาทด้านหลังสวยนะครับ ด้านหน้าก็ติดนะ600 บาทเบาๆ พระสังฆชายกุวัดขวางนะครับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานฟากุนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีโค้ดด้านล่าง ปี2459นะครับปี2459มีโค้ดอย่างนี้เลย กรุวัดขวาง 2459 นะครับจัดสร้าง เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับทองแดงหน้ากาก ฝาบาทนะครับ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์ปี 36 เอา400 400 บาท เหรียญนวะหลวงพ่อคูณนะครับ นวะหลวงพ่อคูณ ทอกโค้ด2ที่ ทรัพย์เพิ่มพูนปี 37นะครับ เนื้อนวะ400 <coughs> พระชัยหลังช้างนะครับ3องค์600 บาทเหมือนเดิมนะครับ ขัดสวยนะ3องค์600เหรียญในหลวง3รอบนะฮะในหลวง3รอบผิวหิ้งเลย2องค์ เอา700นะครับ2องค์700 บาทในหลวง3รอบปี 06นี่ เหรียญค่ายอดิศรนะครับหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสก ไม่ใช่ ค่ายอดิศร รุ่นเดียวกับปืนแตกแล้วก็หูยานนะครับอันนี้เป็นเหรียญกลมจะไม่ค่อยเจอนะ เหรียญพระเจ้าตากนะครับเหรียญพระเจ้าตาก ค่ายอดิศรพ่อกวยปู่โต๊ะปลุกเสกนะ เอา500แล้วกัน คะแนนเขื่อนนะครับ 1,400 บาทสวยๆ2495นะคะแนนเขื่อน วัดเกตชโย รุ่นสร้างเขื่อนนะครับ เรียกคะแนนเขื่อน สวยมากละ 1,400 บาท จากพระเล่นกัน 3,000 กว่านะครับ <coughs> เหรียญหลวงปู่เจียมนะครับพร้อมตะกรุด นะมีประสบการณ์นะครับ พร้อมตะกรุดเดิมๆเชือกเดิมๆนะฮะ เหรียญเสมาหลวงปู่เจียม เสมาหลวงปู่เจียมเอา800นะครับ800 บาท มีตะกรุดให้2ดอกด้วย แล้วก็เหรียญศาลหลักเมือง กรมหลวงชุมพรปี 21นะครับปี 21ปลุกเสกพิธีใหญ่ ศาลหลักเมืองนะ ที่เขานิยมนะจะเป็นองค์นี้องค์กลางนะครับ เท่าที่ลองดู นี่เป็นรูปทำคล้ายๆรูประเบิดนะที่ศาลหลักเมือง นะ3องค์เนี่ยเอาแค่600แล้วกันนะ3องค์600 บาทพร้อมกล่องนะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ